นี่ครับพี่น้องครับนี่ คักบ่บาดนี่หญ้าบักทั่วดินนะครับ หรือว่าถั่วลิสงนานะครับ ซึ่งมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่เฮามาติดตามผลงานของ สามพลังบวกครับโปรออฟไตโคเพอร์นะครับซึ่งฉีดได้เป็นมือที่สองเนาะ ผลปรากฏว่านี่ครับหญ้าบักทั่วดินครับผม หรือว่าถั่วลิสงนาครับตอนนี้ข้อพับไปเบิดแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนต้นสโหนสโหนคางคกหรือว่าสโหนหินนะครับไปก้อนโมหรอครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับผลงานของสามพลังบวกนะครับ โปรออฟไตโคเพอร์นะครับนี่เห็นไหมครับนี่สลบไปเบิดแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ และนอกจากนั้นครับผักเกษตรน้ำอยู่บนบกนี่ครับนี่เนาะ ก็ตายไปเบิดคือกันนะครับเนาะเอาละนอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยนี่ครับเลี้ยงไปเบิดแล้วนะครับ อ่าสำหรับถั่วลิสงนานะครับ นี่ครับนี่ เอามือนี้เฮาก็เลยมาเบิ่งนะครับสำหรับผลงานนะครับ สองมือนะครับของเฮานะครับที่ทำการฉีดไปเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับนี่ข้อพับไปเบิดเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งอีกซีกทั้งหนึ่งครับนี่ ปาดนี่นี่ครับนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ครับ นี่ นี่ตอนนี้ก็ไปคือกันครับ สำหรับทางนี้เนาะ นี่คือผลงานวันที่สองนะครับ เอาบัดนี้เข้าไปเบิ้งนะครับอีกฝากทั้งหนึ่งครับพี่น้องครับซึ่งผมก็ทำการฉีดเปรียบเทียบเบื้องน้อยๆนะครับ เพื่อสิเบิ้งนะครับว่าสำหรับหม่องที่ทำการฉีดพ่นแล้ว กับบ่ทันได้ฉีดพ่นนี่มีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับเข้าไปเบิ้งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับสำหรับไฮหน้านี่นะครับผมบ่ทันได้ทำการฉีดเนาะ พี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ตอนแรงๆนะครับ เอาครับพี่น้องครับบัดนี้เข้ามาเบิ่งไฮหน้าอีกทางหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับไฮหน้าทั้งนี้นะครับเฮากับบอท่านได้ทำการฉีดนะครับ พี่น้องครับนี่โอ้ยนี่ครับมึงไง บ่หน่อยเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนี่เนาะ อาจสิเห็นบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องครับกับค่ำๆแน่จักหน่อยหกโมงแรงกลัวๆนะครับเนาะ ซึ่งไฮหน้านี่นะครับกับบอท่านได้ทำการฉีดเนาะครับเนาะแต่ว่าผมได้ฉีดนะครับมองมองนึงนะครับนี่ เป็นเวิ้งซ้ำกระด้งนี่นะครับให้พี่น้องครับเพื่อสิทำการเปรียบเทียบเนาะ ว่า ฉีดกับบ่ฉีดต่างกันยังไงนะครับ ส่วนที่บ่ท่านฉีดนะครับนี่เนาะถั่วลิสงนานะครับหรือว่าก้นบึ้งนะครับนี่เนาะ เอ่อ งามคักปันยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่าส่วนที่ผมฉีดแล้วครับพี่น้องครับนี่ ประมาณเวิ้งซ้ำกระด้งนี่นะครับพี่น้องครับนี่ข้อพับกันเบิดแล้วครับนี่ ซึ่งในการฉีดมื้อนั้นครับพี่น้องครับนี่เฮาใส่ยาตัวนี้ครับโปรออฟไตโคเพอร์ สามพลังบวกครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ตัวยาทั้งสามตัวนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรออฟ ไตโคเพอร์และก็อวอนการ์ดครับพี่น้องครับนี่ อยู่ในถุงอยู่ในแพ็กเกจนะครับ อยู่ในกระเป๋าแพ็กเกจสีเขียวแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับโปรออฟไตโคเพอร์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจเด้อนะครับสำหรับสามพลังบวกนะครับหรือว่าโปรออฟไตโคเพอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ปาดหกกระดอกกระเดียครับพี่น้องครับนี่